สวัสดีครับพี่น้อง มาฮอดบ้าน เอฟ ซี แฟนคลับ พี่น้อง อั่น พ่อรักน้องเอมมี่
พี่สาว
<laughs> เพิ่นอยู่ทางอเมริกอเมริกาพู้นล่ะ เพิ่นอยากให้ อั่น มาลอยเล่นบ้านเพิ่น
เขานอนเขานอน
สวัสดีครับ ป๊าด สวัสดีครับ อ๋อ เพิ่นตั้งต้นกฐินอยู่นี่
อันนี้ อันนี้นั่นพ่อ
อ๋อ ครับ
พ่อผู้เพิ่นเลี้ยงมหาเวทมา
ครับ สวัสดีครับ
ให้ละเสด็จแม่มาท่าแม่
<laughs>
อันนี้เสด็จแม่
ใส่ซุ้มสามตัวบาทมันอยู่ไสมันนอนแล้วติ
นอนอยู่ในบ้าน
นอนแล้วหลับแล้วละมั้งเข้าไป
มาแม่เปียว ป๊าด เปียว ปูพรมไว้ท่าอย่างดี นั่น มันทันได้นอนบักหนึ่ง
ลงคลิปอยู่
ลงคลิปอิหยังสุดท้ายคลิปบ่ซั่นติ
ไอ้คลิปบุคคลนอนกัดแขว
โอ้ เดี๋ยวสิไปหากินข้าวก่อนเด้อครับพี่น้อง เพิ่นอยากให้เรากินข้าวเนาะ เราก็สิไปกินให้เพิ่นนะพี่น้องครับผม
ไอ้คือตาปือเลยเอมี่
โอ้ยบ่ฮู้ว่าสิไลสิสดเนาะสิได้แต่งตัวงามๆมึง
โอ้ยมาแต่งเฮ็ดหยังแต่หมู่ข้อยก็ยังเฮ็ดกะลือกะลาดอยู่
สภาพ
ป่ะๆไปเบิ่งแนวอีแนวอยากป่ะ
ไปกินข้าวก่อน
เอื้อยข้อยอยากกินตำบักหุ่ง
มีเฮ็ดไว้แล้ว
มา
มามา
ข้อยตำเองก็ได้เลือก
เออ
อ่าใหญ่ว่ะ
ง่ายคือ
ไปน้องเต้ย น้องเต้ยคนหล่อ
เฮล
เดี๋ยว
เต้ยเต้ยมาด้วยเพราะติดใจพี่เปา
แล้วติดใจกูมันมานำกูเนาะ
บ่กินอิ่มแล้ว
บัก บักเต้ยมันติดใจกูมันมาเนาะ
มาด่วนเปลี่ยนไหมเพราะ
มาเลือดเต้ย
หลังๆไม่ หลังๆไม่เข้าไปในเต็นท์เลยนะ
ว่างเดียวโลดนะ
ไม่ให้ไปให้ดมเลย
เออคนนอนอิ่ม
ทุกวันต้องไปดมก่อน
นอนอิ่มจังมือเลยต่อ
เอาตกแรงมา มึงมา มึงนอนฮอดสามทุ่มพู้นติเต้ย
โอ้ยจำเป็นบ่ได้นอนละ
งึดหลาย
ยังเป็นมึงเห็นยังมึงกูบ่นอน
ยามเล่นก็นอน มันนอนได้ติมันร้อน ร้านเรือนเพิ่นก็สะอาดสะอ้านกว้างขวางเนาะ
แม่
เออ สมกับเพิ่นอยากให้เรามานอนอยู่
เขาว่าบ่ค่อยมีเขาว่าบ่ค่อยมีคนอยู่เด้อ
มื้อวานนี้ว่าแม่นซ้อมตกนรกพี่น้องเอ้ยร้อน
เออฮ้อนแฮงว่า
เออ
โอ้ข้าวไฟดับ
โทรศัพท์
บ่เหรอมันจะตีอะ
โทรศัพท์
มาครับพี่น้องเราสิมาร่วมต่อบุญกฐิน จากมรัฐมอนิโตวอล์กรัฐคอนซีดวิคอนซีดสหรัฐอเมริกา ศรัทธาวัดรัตนารามเมืองร็อกฟอร์ดสหรัฐอเมริกา เอมมี่เพชรบ้านแพงป๊าดโถเอมมี่มันคือหญิงใหญ่แท้ใส่วัดซื้อพุ่นน่ะ ป๊าดโถหญิง ต้นผับป้าเท่าไดนี่
เอามีหอซื้อบ่
เอ้าเออมีเขียนซื้อได้ดิ
เอมมี่เท่าไหร่น่ะเอมมี่
หมื่นห้าค่ะ
ป๊าดเอมมี่ต่อต้นผับป้าหมื่นห้าพี่น้องเลิศ เอื้อยยืมจักหมื่นก่อนได้บ่ล่ะ
ที่อยากมีซื้อ
เอาเราคือบ่แลกแบงก์อันแบงก์ร้อยแบงก์หยังมาใส่
เสียเงินหลาย
งามงาม
เอาว่ามันสินับยากเนาะเอาแบ่งพันนี่เลยซะ
เอา มันต้องยิงไง
อ๋อจะอลังการเนาะ
แม่มันจังยิง
แม่นเอาแบ่งพัน
บ่
ไง
แต่แบ่งร้อยมันหลายแล้วล่ะ
เอามาทำไมมาสาธุน้ำกันแหม่ทุกคน
โอเคครับ เออเสียบซอยเอาเสียบซอยกันเร็วๆ
เอามามาไม่มามา
มือว่างอะเสีย
พี่เปียวมาเสียบเร็วๆอนุโมทนาสาธุนำกันกับเพิ่น
ก็สิได้กินข้าวเนาะคือเจ้าสิหิวข้าว
มันสิมาเหลือจากสองพันนี่บ่คะได้ฟูเพชรนะ
เดี๋ยวค่อยเสียบ
เฮ้ย อ่ามึงคนแนวนั้น
เรียบปาก
ไอ้บ่แม่นคนแนวนั้นติอย่าเว้าดังเดี๋ยวเพิ่นสิได้ยินเนาะ
เหลือเหลือพันเดียวกับพ่อแล้ว
เจ้าก็เหนียวกว่าเครื่องเตี้ย
นี่เลยโอ้เอาแนวนี้ดีกว่า
จังใด
เอาแบบใด
เออ
เอาแบบใด
เอาแบบยาวหรือแบบใหญ่
เอาแบบยาวหรือแบบ
เอาแบบยาวแบบ
พวกแม่อย่าฟ้าวเบิ่งพวกหนูเด้อหมู่หนูบ่ทันได้แต่งหน้าเบิ่งหัวก็ลบหน้า
อืมเข้าใจอยู่เข้าใจว่า
มื้อแลงให้เขาไปพร้อมแน่เด้อสิบ่ได้เสียค่าหมอลำ
เออให้ไปเบิ่งช่วงที่ว่าแต่งหน้าเด้ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาเบิ่งตอนบ่แต่งจ้า
ได้ยินบ่ล่ะเปา มื้อแลงให้เอื้อยเขาพร้อมเธอเด้อเธอพี่เอ๋สิบ่ได้เสียค่าหมอลำ
ว่าต้องหาหมุนหมุนเพราะว่าตัวนี้มันเป็นอะไร
อิหยังก็
เดี๋ยวเอื้อยสิได้เสียค่าเข้าหมอลำหั่นน่ะ
แม่นแล้วหมุนไอ้
เอาเข้าไปในงานก็ต้องเสียตั่วหมู่ข้อยบ่ได้เข้าไปในงานนำเดะหมู่ข้อยอ้อมเข้าหลังร้านแหม
โอ้บ่อุ้ยบ่เป็นหยังดอกมื้อแลงเฮาเอาข้าวปุ้นไปให้หมอลำเฮาก็เข้าตอนนั้นล่ะ
แม่น เอาแต่เฮ็ดบุญเป็นหมื่นเป็นแสนก็เฮ็ดดอกก็ไปซื้อบัตรเข้าก็อีกจักบ่กี่บาทเอง
ร้อยกว่าบาท
ร้อยยี่สิบ
แม่น
พู้นแต่เราเฮ็ดบุญเป็นหมื่นเป็นแสนเราก็เฮ็ด
ต่อยอด
อันนี้เลาเว้าเล่นซื่อซื่อพี่น้องเลาเว้าหยอกซื่อซื่อ
ไอ้นี่มีไวไฟป่ะ
มาเอาบุญตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ
Wi-Fi บ่มีบ่มี
บ่มีนะ
บ่มี Wi-Fi
อ่ะไปเอาไปเสียบปะนี้อ่ะพากัน
ป๊าด
เดี๋ยวตัว
นะ
เจ๊
อ่า
เดี๋ยวมา
เจ๊
เสียบเลยเสียบสูงๆเลยแบงค์พันเอาเอาแบงค์ลอยลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ก็ต้องหมุนตัวนี้นำเนาะ
เชียบอย่าไปก่อน
เดี๋ยวเอา
คลิปคลิปนี้มีค่าโปรโมตเด้อทางอเมริกา มีค่าโปรโมตประมาณอ่าคลิปนี้ประมาณสองพันบาทโอนมาด่วนด่วน
ที่บังคับไทย
ถ้าบังคับถ่ายโปรโมต
นะ
เว้าเล่นนะพี่น้องหยอกกันเล่นนะครับ
บ่แม่นดอกสองพันบาทกับเท่าไหร่โอ้พันร้อยด้อยร้อยหนึ่งก็พอแล้ว
นั่นบอกแล้วมันบ่อยากอยู่ในนี้อยู่ในอยากอยู่ในเป๋า
บ่หลายก็ร้อย เออหนึ่งร้อยดอลลาร์นี่ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่
อันนี้เขาเก่งบ่
อันนี้
เอาขึ้นสูงๆแหม
หลายก็ห้องอยู่แล้วหนึ่งร้อย
เอาเอาเอาแบงค์พันเอาขึ้นสูง
เอาอีหยังอีหยังคือ
เอาคือบ่เสียบแบบงามๆนะเอื้อย
เขาเฮ็ดแนวนี้เขาเฮ็ดแนวนี้เขาเฮ็ดแนวนี้ครับ
ไปหยุมใจกันเลยติ
เสียบอ้อมไหม
นี่แนวเบิ่งดีๆนี่แนวเบิ่งดีๆนี่นี่
อุ๊ยแบงค์พันมันมันน่าจะแบบจัดเรียงใหม่นะ
ทำหรือว่าเราจะเอา
ต้นไม่
บ่ต้องขึ้นเทิงเนาะ
แบงค์พันมาไว้นี่
บ่มันต้นบ่สวยอะเงินมันเยอะนะแต่ว่ามันไม่สวย
แต่ว่าต้นไม่สวยใช่ไหม
อยากใช่อยากให้มันสวยๆ
เด็
หรือว่าเราจะเอาแบงค์พันมาไว้นี่ไหมล่ะ
บอลเรียกเป็นสั้นนี่สิเห็นงามกว่านี้
บ่บ่ให้เป๋าเสียบซะกะซั่น
บ่บ่บ่นี่ล่ะใส่ตัวนี้รถมันแล้วรถตัวนี้มันแล้วแล้ว
เอาง่ายง่ายว่า แต่ถ้าสะดวกหมู่เจ้าเด้อข้อยไปกินข้าวก่อน
บ่เอาเอาก็จัง
<laughs> เสียบ
เราไป
หาดอกไม้กินย่านเจ้าหิวข้าว
จั่งใดก็ได้บุญได้ มูลค่าเก่าแหละแต่ว่าอยากให้มันถ่ายรูปออกมาสวยๆอะนะ
เดี๋ยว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 จังเสียบก็ได้ดอก
ไม่ไม่เอาเอาจั่งซี้เด้ออยากให้มันง่ายสุดคือ
ผ้าป่า
ถอดออกเบิดใหม่แล้วก็จั่งเสียบใหม่
ผ้าป่านี่
อีหลีบ่ได้มันบ่ได้เสีย
มันจังสิงามแม่น
ใช่มันไม่เสียเวลาเลย
ต้องมีเวลา
พี่เป้า
ก็แล้วแต่แล้วถ้าเกี่ยวแล้วก็แล้วแต่
ฮะ
ให้
ถ้าเกี่ยวเลย
ผ้าป่า
บ่มันบ่ได้มันบ่ได้เสียเวลาหยังหลายเลยไม้น้อยน้อยหนึ่ง
ได้เงินหลายปานนี้แหม ผ้าป่านี่ได้เงินหลายปานนี้ตัวนี้
คันเจ้าสิอยากให้ต้นมันงามนะแล้วแต่หมู่เจ้าเดะ
เฮ็ดเฮ็ดผ้าป่าเขาเจ้าของได้บ่
แล้วแต่สูล่ะ
เจ้าก็เป็นสังก่อนที่ไหน
เออ
เออ
บ่อันนี้ อันนี้แล้วแต่เด้อครับ อันนี้แนะนำซื่อๆบ่เสียบบ่บ่เสียบใหญ่ก็แล้วแต่
แต่ละยายอึ้มมาผูกแขนแล้ว
อันนี้
โอ้ย
ลูกสาวแม่ปลื้ม
ปาไปกินข้าวไปกินข้าว
เดี๋ยวเราสิไปหาปลาเมี่ยงตำบักหุ่ง
เมืองล็อก
ใส่ละแนวอยู่แนวอยากเด
เมืองล็อกฟอร์ดสหรัฐอเมริกา
เตรียมไว้ให้แล้ว
ไปเฮาไปเฮาไปกินข้าวบักฟุกไปกินข้าวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกินนี่แล้วเนาะทุกโตที่นั่งนี่หรือที่นั่งโตอยู่หุ่นอยู่
นั่งอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวใหญ่หามาให้เพิ่นว่าเพิ่นสิตำบัก
นั่ง
หุ่นมันสิ
หุ่ง
โอ้ยกินง่ายๆแม่นบ่ต้องบ่ต้องมีพิธีรีตองครับ
เอาให้ยายอึ้มมาผูกแขนลูกสาวแล้วเนี่ย
อ๋อมีผูกแขนอีก
ถ่ายรูปให้แน่ไม่จุ๋มกล้องเจ้าอยู่ซ้ายโทรศัพท์ไปอยู่เฮียนพุ่น
ใส่ละกล้องไปถ่ายรูปแน่ ปุ่นไปถ่ายทางปุ่นตัวมันจะสิเห็นต้นเงินแหม
แล้วใครท่านหนีก้อนก้อน ก้อน
เงยหน้าจักหน่อยนะหนูเงยหน้า
ว้าย
อ่าสูงด้วย
บอกฟุกว่าฟุกว่าคุณคุณมาเฮาอุ้ยมีอันนี้ด้วยเหรอ มีขาวเหรอใครอยากขาวทักมาเหรอ นี่เดี๋ยวเพิ่นฟานบอกห่วงไว้แล้ว
เอาแม่เจ้าก็บอกคำเดียวกันน้ำข่อย
เอาเขาบอกกันแล้วเจ้า
เจ้าก็บอกคำเดียวกันน้ำข่อยว่า
เอากูบอกกับอีเปียวแล้วหันนี่กูคำเดียวกันเลย
คำเดียวกันเลย
เอออุ้ยอันนี้แกงอะไรอ่ะอุ้ยต้มส้มกุ้ง
เนียนต้มยำกุ้ง
เออต้มส้มกุ้งพี่น้อง
โอ
ต้มยำ
้ย
ให้ตัวเอาอันปลาแดกมานำ
กุ้งพี่น้อง
มันนอกแห้งแม่ข่อยี่
น ใส่ใส่เครื่องตำอยู่ใส่ข่อยสิ
ต้มต้มยำ
นี่แหละ
จัดการ
ทะเล
ค่ะ ค่ะ นี่แหละเอามาเลยค่ะตำตำมันจะตำ
อู้ยแม่
วีต้มส้มปลาหมึก
โอ้ยลวกปลาหมึก
เออลวกปลาหมึก
กุ้งอยู่ใส่วะ
นี่ น้ำจิ้มมีป่ะครับน้ำจิ้ม
นี่ไง
โอ้เลิศ
นี่นี่
เตรียมไว้พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวขอ ขออนุญาตซิมน้ำจิ้มได้ป่ะ
โอ้ยอยากซิมก็ซิมเลยค่ะ
บ่อุ้ย
นี่โอ้ ยปลาทู
กุ้ง
อุ้ยบ่กินเด้อกุ้งกินสมผัก
อุ้ยสมพักอุ้ยสมพักเลยแล้วบอกกดเพิ่นมันที่มาจำน้ำสมพักเลิศน้ำจิ้มเลิศมาก
กับตำบักหุ่ง โอเคบ่ค่ะ
น้ำจิ้มเลิศมาก
อืม จังสี่ล่ะบ้านเฮามันก็จังสี่ล่ะมันก็บ่เป็นเชฟ
โอ้หอมห่วยๆเว้ย
อีเปียวเลิศไม่ได้แล้วเลิศเลิศเอาคลิปนี้ก็ไปซ้ำนี้พี่น้องไปต่อคลิปสองครับ ผมขออนุญาตอ่าพากันอิสอาหารก่อน สนับสนุนโดยปลาร้าแซ่บปากแดง นัวถึงไหนถึง
มาถึง
ถึงเกย์
เจ็บ ตอนนี้ก็เจ็บคอมากเลยตอนนี้